หลังจากที่เราทำตัว โชว์เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ โชว์ list ข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ อธิบายไปพอสังเขปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะทำปุ่มลบกันนะครับ ปุ่มลบ ก็ให้มาที่ตัว VS Code นะครับ ให้มาอยู่โฟลเดอร์เดียวกับ Action นะครับ Action สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ เป็น delete ครับ .php เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมจะเอาโค้ด delete มาแปะวางใส่ให้นะครับ ก็วางใส่ delete นะครับ ข้างบนอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวข้างบนเนี้ยก็จะเป็นแท็ก ที่เกี่ยวกับ ภาษานะครับ UTF-8 แล้วก็สเกลบนมือถือนะครับ อันนี้ผมก็อธิบายไปตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับ ก็คือ เป็นการ include ก็คือเป็นการเรียกใช้ database นะครับ ที่อยู่ตรง authent นะครับ ตรงนี้ก็คือ get ถ้ามีค่า id นะครับ ก็คือเป็นการรับค่า id มานะครับ เช่น เราลบ ดูที่ตรงนี้ครับ ดูที่ตรงนี้ นี่ครับ from list เราลบครับที่ id 1ที่ id 1นะครับ ตัวนี้ก็จะรับมาบอกว่าลบที่ id 1นะ ก็เป็น SQL มานะครับ SQL มา เป็น query มาก็ใช้คำสั่ง delete ครับ delete from user delete from user ก็คือ table user ครับ where id ที่ไหนครับ ที่ไหน ที่ id ที่ id ก็คือตรงนี้ครับ id เท่ากับเทียบค่าครับ เทียบค่ากัน เท่ากับ get id ก็คือว่าจะลบ id อะไรนะครับ ให้เราเทียบค่า ก็คือนี้ลบอันนี้ใช่ไหมครับ มันคือ id 1มันก็จะไปเทียบค่าว่าอ้าว เราลบที่ไหน นะครับ เท่ากับตรงนี้ก็คือข้างบนนี้ get id นะครับ ตรงเนี้ยมันคือ ข้างบนนี้นะครับ ไล่ข้างบนเนี้ย มันก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ ไอ้ปุ่มเนี้ยก็คือค่า1ตรงนี้นั่นเองนะครับ มันก็ส่งหากัน1นะ ส่งมาที่ปุ่มลบนี้นะ กดปุ่มลบนี้ปุ๊บ กดใช่ ใช่ตกลงมาปุ๊บ ก็จะส่งค่ามาที่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะส่งค่ามาที่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมาเทียบค่ากันว่า เทียบค่าว่า id อะไร table อะไร คำสั่งอะไร คำสั่งลบ มันก็จะถูกลบไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น result นะครับ เป็น result เข้ามานะครับ ตั้งตัวแปร result ขึ้นมา แล้วก็ query นะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขลงไป ถ้าลบสำเร็จนะครับ ก็คือข้างบนเนี้ยคำสั่งข้างนี้ก็คือลบสำเร็จ ถ้าลบสำเร็จก็กลับมาที่ form list นะครับ ลบสำเร็จแล้วก็กลับมาที่หน้านี้แหละนะครับ แต่ถ้าลบไม่สำเร็จล่ะ ก็กลับมาที่หน้านี้แหละ ก็มันมีหน้าเดียวนะครับ คราวนี้เราก็ทำการลองลบดูครับ save ไฟล์ครับ save กดลบครับ กดตกลงนะครับ ลบสำเร็จ เห็นไหมครับ delete php id เท่ากับ 1 ก็คือ id เท่ากับ 1 หมายความว่าไง ก็คือลบแถวนี้นั่นเองนะครับ ลบแถวนี้ออก id 1 กดตกลงครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะหายไปเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลถูกหายไป คราวนี้เรามา refresh นะครับ ถ่ายข้อมูลดูครับ เห็นไหมครับ0 row เท่ากับ0เห็นไหมครับ total เห็นไหมครับ หายไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็จบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ในการทำตัวปุ่มลบนะครับ